กระแสฮือฮาเริ่มหาวัคซีนนะครับในประเทศไทยเอามาฉีด ซึ่งเป็นวัคซีนดูแล้วน่าจะเป็นวัคซีนทางเวียดนามและวัคซีนทางลาวเอามาฉีด ทีนี้ก็จะมาบอกว่า มันสมควรฉีดไหมหรือว่ามันเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้ว่าโรคแอนแทรกซ์เนี่ยนะครับมันเป็นโรคที่เป็นเชื้อ แบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับซึ่งสามารถติดต่อสู่คน และก็ไปยังสัตว์ อื่นๆได้นะครับเช่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพวกนี้นะครับสามารถติดต่อไปได้ไม่หมาแมวอะไรพวกนี้ที่อยู่กับใกล้กับเรานะ โดยช่องทางการติดต่อของโรคนะครับหลักๆเลยมีอยู่ 3 อย่างนะครับก็คือการหนึ่งนะครับการสัมผัสโดยตรงนะครับก็คือเข้าไปทางผิวหนังนะครับสัมผัสโดยตรง 2 ก็คือการสูดดมนะครับไปทางปอดนะครับแล้วก็ 3 ก็คือการกินนะครับกินเชื้อโรคนั้นเข้าไปนะครับอันนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่านะครับเกิดโรคนี้แล้วนะครับ โอกาสที่จะรักษาทันมันมีน้อยแต่นะครับถ้ามีโอกาสรักษานะครับ สิ่งที่เขาแนะนำก็คือ1นะครับใช้พวกตัวยาพวกเพนิซิลลิน หรือว่าพวกเตตราไซคลีนพวกนี้นะครับเป็นตัวยารักษาสามารถฆ่าเชื้อโรคพวกนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ได้ผลดี ฉะนั้นก็มียาติดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ราคาไม่กี่บาทเนาะนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับการควบคุมโรคมันเป็นยังไงแล้วเราควรที่จะฉีดไหม ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับโรคนี้นะครับตามที่ระบาดวิทยานะครับได้กำหนดว่าไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีน ในพื้นที่ที่ยังไม่ระบาด นะครับเหตุผลอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แต่มาย้ำว่าไม่ควรฉีด วัคซีนในพื้นที่ที่ยังไม่เกิดโรคนะครับไม่เกิดโรคในที่นี้เอาแล้วถามว่าบางคนว่าเอ้าเราทำมันเป็นมันว่าฉีดโรคว่าได้แน่นอนครับถ้าเป็นแล้วไม่ควรฉีดแต่ไม่ควรฉีดในรัศมี 10 กิโลเมตรนะครับซึ่งรัศมีใกล้เคียงนั้นสามารถฉีดได้ ซึ่งมาดูว่าเอฟเฟกต์ใกล้เคียงของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง ปกติแล้ววัคซีนตัวนี้ถ้าฉีดเข้าไปมันเป็นเชื้อเป็นนะครับย้ำว่าเชื้อเป็นก็คือยังมีชีวิตอยู่แต่นะครับแต่ปริมาณของ ตัวเชื้อเนี่ยมันน้อยนะครับเมื่อฉีดเข้าไปแล้วสัตว์จะป่วยภายใน 2-3 วันนะครับคือป่วยแล้วการป่วยนะครับการป่วยเนี่ย เมื่อป่วยแล้วเขาห้ามฉีดยาฆ่าเชื้อหรือยาอื่นๆนะครับหมายถึงว่าห้ามฉีดยายามสัตว์ไข้เพราะว่ามันสิสร้างภูมิถ้าเฮาฉีดยาเข้าไปแล้วมันจะไปทำลาย อันนี้ตามข้อมูลนะที่อ่านมานะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยข้อกำหนดการใช้วัคซีนเนี่ยนะครับก็คือใช้สัตว์ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะ6เดือนขึ้นไปแล้วก็ ในสัตว์ที่ไม่ตั้งท้องนะถ้าตั้งท้องคือหมดสิทธิ์บ่ฉีดอาจจะแท้งได้ ฉะนั้น พอมาคำนวณดูแล้วเขาคิดดูแล้วในฝูงหนึ่งของวัวเนี่ยนะครับในฝูงหนึ่งของวัว เราจะมีสัตว์ที่อายุ 6 เดือนกี่ตัว หรือตั้งท้องกี่ตัว อันนี้แล้วแต่ฝูงนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งสมมติว่าเราฉีดไอ้ตัวที่เราฉีดได้ แต่ไอตัวที่เราไม่ได้ฉีดเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่เชื้อตัวนั้นจะแพร่ไปยังตัวที่ไม่ฉีด ซึ่งอาจจะมากจะน้อย ไม่รู้นะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะติดไปสู่กันได้ ซึ่งมันเป็นเชื้อเป็น อย่าลืมว่ามันคือเชื้อเป็น ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยณตอนนี้ตามที่หมอหลาย ๆ ท่านเขาก็แนะนำว่าสัตวแพทย์หลายท่านเขาแนะนำว่าไม่ควรฉีดณตอนนี้นะครับ อาจจะ รอไว้ก่อน อย่าเพิ่งตื่นตระหนกให้ระวังตัวตื่นตระหนกแต่อย่าตกใจมากนะครับ ให้ระวังตัวไว้ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะลามมาได้นะครับ ฉะนั้น ถ้าตามตรงนะครับ เรายังไม่ควรฉีดมากกว่า ถ้าฉีดไปแล้วณพื้นที่ตรงนั้น อย่าลืมว่าโรคนี้ลืมบอกไปว่าโรคนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นแล้ว โรคนี้จะอยู่ในพื้นที่นั้นอีกประมาณ 10 ปี นะครับ เพราะว่ามันสามารถทน แล้งทนอากาศทน แห้งแล้งได้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีตามข้อมูลเขาบอกว่ามันเป็นเชื้อโรคและก็สามารถสร้างสปอร์หุ้มตัวเองได้ ให้ตื่นตัวแต่ไม่อยากให้ตกใจกันนะครับก็ให้เฝ้าระวังว่าถ้ามันเกิดโรคนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ เราจะมีการรักษาแนวทางอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นก็คือใช้กลุ่มเพนิซิลลิน แล้วก็พวกเตตราไซคลีน แต่ว่าควรฉีดวัคซีนไหม ตอนนี้ในพื้นที่ถ้าติดแนวชายแดนอ่ะก็โอเคแหละว่ามันเป็นพื้นที่ความเสี่ยงคุณอาจจะต้องฉีด แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ไกลจาก 10-20 กิโลเมตรหรือ 50 กิโลเมตรอย่างเงี้ย ผมว่ามันยังไม่ถึง มีความจำเป็นมากที่จะต้องฉีด แต่ด้วยทั้งนั้นเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ เป็นวัวของท่านท่านอาจจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้ แต่อันนี้ในแชร์ในมุมมองผมใครอาจจะฉีดหรือไม่ฉีดก็เป็นสิทธิ์ของวัวของท่านเองนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะอะไรคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ